ครับ คลิปนี้เรามาดูอำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรีนะครับอำเภอหนองม่วงเป็นอำเภอหนึ่ง ซึ่ง ทำอาชีพหลักก็คือทำพืชไร่นะครับ มาดูครับอำเภอนี้เป็นไง อำเภอหนองม่วงก็จะติดกับจังหวัดนครสวรรค์ที่อำเภอตากฟ้านะครับ ขวาไปอำเภอสะโบดตรงไปอำเภอตากฟ้าซ้ายไปอำเภอหนีนะครับ อำเภอนี้เจริญนะครับมีบิ๊กซีนะครับเห็นไหมครับ บิ๊กซีมาร์เก็ต นะครับ อำเภอหนองม่วงเนี่ยพื้นดินอุดมสมบูรณ์มากนะครับเหมาะสำหรับการทำพืชไร่เป็นหลัก ดินจะมีลักษณะดำ หรือสี น้ำตาลนะครับเหมาะสำหรับการปลูกพืชไร่นะครับ อำเภอ หนองม่วงเนี่ย จะเป็นจุดศูนย์กลางของอำเภอ บริเวณนี้นะครับ ไม่ว่าอำเภอโคกเจริญอำเภอสะโบด ก็จะมาซื้อของที่ อำเภอหนองม่วงนะครับ ก่อนนี้อำเภอหนองม่วงเนี่ย ใหญ่มากก็ถูกแบ่ง ออกเป็นสะโบดเป็นโคกเจริญนะครับ เมื่อก่อนนี้อำเภอหนองม่วงเนี่ยเป็น ป่าผืนใหญ่ที่ติดต่อกับนครสวรรค์ เพชรบูรณ์นะครับ ก็มีการถากล้างถางพงเมื่อ 70 ปีที่แล้วนะครับก็มาทำไร่กันก็มีคนมาตั้ง รกรากกันเยอะนะครับไม่ว่าจากทางภาคอีสานภาคกลางนะครับ ดังนั้นอำเภอหนองม่วงก็ จะมีคนหลายๆภูมิภาคมานะครับ นอกจากนี้อำเภอหนองม่วงยังมีการเลี้ยงโคนมด้วยนะครับ สหกรณ์โคนม หนองม่วงนะครับ ครับเราเข้าไปดูตลาดครับ ตลาดก็จะอยู่เส้น หลักระหว่างหนองม่วง ตากฟ้านะครับ ตลาดสดอยู่ฝั่งขวานะครับ นี่ครับถนน ก็มีการ เติบโตจาก สมัยก่อนเยอะนะครับสมัยก่อนก็ยังไม่เจริญเท่านี้นะครับ ตอนนี้ก็ตลาดขยายมาก เพราะตลาดอยู่ฝั่งขวานะครับ ซ้ายนี่ก็มีนะครับ ก็สุดเขตตลาดแล้วนะครับ นี่แหละครับก็ถือว่าเจริญพอสมควร อำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีนะครับ อาชีพหลักก็คือทำเกษตรพืชไร่ เลี้ยงสัตว์นะครับ นะครับตลาดอยู่ฝั่ง นี้นะครับ ก็เป็นจุดศูนย์กลางระหว่างหลายอำเภอนะครับไปก็ตรงไปโคกสำโรง ซ้ายสาโบดขวาบ้านหมี่นะครับอำเภอหนองม่วง ใครที่ไม่เคยพาหนองม่วงมาใครที่ไม่เคยมาหนองม่วงก็ ดูจากคลิปนี้นะครับ ก็ดูว่า ก็เป็นเมืองที่เจริญพอสมควรนะครับ เส้นนี้ก็เป็นเส้นลัด ถ้าเราจะ ขึ้นเหนือช่วงสงกรานต์ปีใหม่ก็ เข้าลพบุรีเข้าโคกสำโรงหนองม่วงตากฟ้า นะครับ แล้วก็ไปออกวังทอง เส้นพิษณุโลกนะครับ ห่างจากลพบุรี 53 กิโล โอเคนะครับสำหรับอำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี